ครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้เช้าวันใหม่...ใส่ใจพระวาจาพบกันวันจันทร์สัปดาห์ที่ 32 ในเทศกาลธรรมดานะครับวันนี้ก็เป็น พระวาจาที่ ดีที่จะมีข้อคิดติดเตือนใจเราและก็ทำให้เราได้ระลึกถึงหน้าที่ของเราที่จะต้องเป็นประจักษ์พยานในโลกนี้อย่างดีนะครับพระวาจาในวันนี้คือ สิ่งที่ เห็นอยู่นี่นะครับก็บอกว่า ถ้าท่านยึดมั่นพระวาจาทรงชีวิตไว้ท่านก็ส่องสว่างประดุจดวงดาวส่องสว่างไสวในโลก ถ้าท่านยึดมั่นพระวาจาทรงชีวิตไว้ท่านก็ส่องสว่างประดุจดวงดาวส่องไสวในโลก จดหมายนักบุญเปาโลชาวฟิลิปปีนะครับบทที่2ข้อ15 16นะครับ เปาโลก็เตือนชาวฟิลิปปี <coughs> ให้มีชีวิตให้เจริญชีวิต ด้วยการ ยึดถือและปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูเจ้าตามพระวาจาที่พระองค์ เทศสอนที่พระองค์ประกาศนะครับ ให้ยึดมั่นจริงๆและก็การยึดมั่นนั้นเคยบอกไปแล้วว่าการยึดมั่นพระวาจาก็คือ รับรู้รับทราบแล้วก็นำไปปฏิบัติสำคัญตรงที่นำไปปฏิบัติยึดมั่นคือยึดและนำไปปฏิบัติในชีวิตให้มันเกิด ผลให้เกิด ความเป็นจริงขึ้นนะครับถ้าทำอย่างนี้ เปาโลก็บอกว่าถ้าทำอย่างนี้ ท่านก็จะ ส่องแสงประดุจดาวที่ส่องไสว ในโลกนี้ ในโลกนี้พอพูดถึงดาวกลางคืนใช่ไหมเวลามีดวงดาวอะไรต่างๆก็ให้แสงสว่างสุขใสอะไรก็อันนั้นเราก็ทราบแล้วมันเป็นธรรมชาติ คนที่ปฏิพฤติปฏิบัติตามพระวาจาของพระเบญเจ้าพระวาจาของพระเยซูเจ้าเนี่ยก็ เปรียบประดุจดวงดาวที่ ส่องแสงสว่างไสวในโลกนี้นั่นเองนะนี่คือคำเปรียบเทียบที่เปาโลก็เปรียบเทียบให้ประชาชนชาวฟิลิปปีนั้นเข้าใจนะครับพี่น้องในแต่ละวันของเราเนี่ยถ้าเราดูดีๆนะถ้าเราเป็นคนดีถ้าเราประพฤติดีประพฤติชอบถ้าเรามีความรัก ต่อเพื่อนพี่น้องทำกิจการที่ดีพร้อมที่จะ ช่วยเหลือดูแลยกโทษให้อภัยคนอื่น คนเขาจะเห็นเนี่ยคนรอบข้างจะเห็นว่า แล้วก็จะตัดสินได้ว่าเราเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็เท่ากับว่าเราได้เป็น แสงสว่างที่จะส่องให้เขาเห็นการกระทำดีเห็นคุณงามความดีที่แท้จริงแล้วก็คือเห็น องค์พระเจ้าเห็นพระเยซูเจ้าเห็นความรักของพระเป็นเจ้าได้รู้จักพระเป็นเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้น การทำหน้าที่ประจำวันของเราในแต่ละวันเนี่ยจึงมีความสำคัญที่จะ ต้องเป็นหน้าที่ของการประกาศยืนยันและก็ เป็นแบบอย่าง ให้ผู้อื่นนั้นได้รู้จักความรักของพระเจ้ารู้จักความดีเพื่อเขาจะสามารถเจริญชีวิตและเป็น บุคคลที่มีความดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันเมื่อเราตื่นขึ้นมา หน้าที่ของเราที่เป็นคริสตชนหน้าที่ของเราที่บอกว่าเป็นศิษย์พระเยซูก็คือหน้าที่ของการเจริญชีวิตแบบนี้นะครับเจริญชีวิตด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ด้วยการกระทำดีด้วยการประพฤติปฏิบัติตาม พระวาจาของพระเจ้านั่นเองนะครับส่วนพระวาจาตอนไหนท่อนไหนจะทำอย่างไรนั้นก็ เราแสวงหาและเราก็พบได้ในพระธรรมคำสอนในพระคัมภีร์ซึ่งเราจะอ่านหรือจะฟังหรือจะจำได้หรือจะอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ยึดถือไปปฏิบัตินะครับนี่คือหน้าที่ของเรานี่คือสิ่งที่เราต้องทำ เราจะทำหน้าที่เป็นธรรมทูตธรรมทูตหมายถึงคนที่จะบอกคนที่จะประกาศคนที่จะทำให้ คนอื่นนั้นได้รู้จัก พระเป็นเจ้ารู้จักความรักของพระองค์ รู้จักความรักของพระองค์อย่างดีแล้วก็ เจริญชีวิตตามความรักที่พระองค์รักเราและเราจะมีความรักนั้นเพื่อความรักนั้นจะได้นำไปแล้วก็ไปมอบให้กับผู้อื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่น้องจะได้ พบกับผู้คนต่างๆในสังคมเราจะมีนัดธุระที่นี่ที่นั่นเราจะต้องทำสิ่งนี้สิ่งนั้นต้องทำตามอาชีพของเราก็ขอให้ทำให้ดีที่สุด ทำตามสิ่งที่พระเยซูบอกทำตามพระวาจานั่นเองนั่นคือ รักพระรักมนุษย์แล้วก็ทำดีด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความเอาใจใส่ และก็พร้อมที่จะ เป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้อื่นนะครับเพราะฉะนั้นขอ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับทุกๆคนเลยนะครับจะได้ระลึกเสมอ ในระหว่างวันเนี่ยเราตรงไหนก็ตามเนี่ยคิดถึงว่าหน้าที่ของเราสำคัญเลยพระเจ้ามอบหมายให้กับเราก็คือ เราจะต้อง ทำหน้าที่เหมือนกับที่บอกเนี่ยนะเป็นเหมือนกับแสงดาวในท้องฟ้ายามค่ำคืนนะเป็น ดาวที่จะส่องแสง แล้วก็ให้ความสว่างนะห้ามทำลายความมืดต่างๆออกไปนะด้วยชีวิตด้วยคำพูดด้วยกิจการและด้วยการกระทำต่างๆที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นขอทุกท่านนะครับจะได้เข้มแข็งมั่นคงและพร้อมที่จะทำสิ่งนี้ทำสิ่งที่จะให้คนอื่นรู้จักความรักความดีและความงดงามและก็รู้จักถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยชีวิตด้วยกิจการของเรานะครับใน ทุก สิ่งที่เราทำเราพูดหรือว่าเราคิดก็ตามนะครับและครั้งนี้ก็ขอพระพรของพระเป็นเจ้านะครับอยู่กับทุกๆท่านนำทางทุกๆท่านในวันนี้นะครับขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญอาเมน